เมื่อความเข้าใจไม่ตรงกันทำการสื่อสารผิดพลาดได้นะคะ มีประโยคพวกนี้ไว้อธิบายความเข้าใจให้ตรงกันค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ No, that's not what I'm trying to say ก็คือไม่ใช่ค่ะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ต้องการจะบอกนะคะ ใช้ยังไงคะ อย่างเช่น บอกเพื่อนว่า แก ไปออกกำลังกายเหอะ อ่ะ เพื่อนก็บอก แกว่าฉันอ้วนเหรอ แล้วก็บอก No, that's not what I'm trying to say. No, that's not what I'm trying to say. ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่อยากจะบอก ฉันอยากให้แก healthy ฉันก็เลยให้แกไปออกกำลัง No, that's not what I'm trying to say. I just want you to get healthy. That's why I'm telling you. No, that's not what I'm trying to say. เอาใหม่ เอาใหม่ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ แก ช่วงนี้ดูดูเหนื่อยๆเนาะ ทำไมอ่ะ ฉันแต่งหน้าไม่สวยเหรอวันนี้ No, that's not what I'm trying to say. I mean, you should get more rest. That's not what I'm trying to say. I mean, you should get more rest. อันต่อไปนะคะ What I mean is อันเนี้ยใช้ได้เหมือนข้างบนเลยค่ะ มันแค่สั้นกว่า แก ช่วงนี้ออกกำลังบ้างนะ แกหมายความว่าไง ฉันอ้วนเหรอ No, what I mean is you should take time to exercise. แก ช่วงนี้แกดูเหนื่อยๆเนาะ ทำไมอะฉันแต่งหน้าไม่สวยเหรอ No, what I mean is you should get some more rest. ตลกตัวเอง เดี๋ยวอันต่อไป และประโยคที่สามนะคะ คุณสามารถใช้ได้ตอนที่คุณมีทฤษฎีที่มันซับซ้อนยากมากนะคะ แล้วคนฟังแบบอ้าปากหวอนะ งง พูดอะไรเนี่ย แล้วคุณต้องการที่จะอธิบายอีกรอบ คุณสามารถใช้แพทเทิร์นนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะอธิบายอีกรอบ อย่างเช่น ในการพูดภาษาอังกฤษนะ คุณต้องไปเรียน grammar แบบว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณต้องฝึกแบบนี้ อะไรชอบ ไอสิ่งที่ชอบ วนเวียน <laughs> หลายสิ่ง นักเรียนงงนะคะ อ่ะ พลอยจะพูดว่า in other words is you have to focus on your goal. You have to have the clear goal. Okay? In other words is focus on your goal. Focus on your practice and improve every day. That's it. That's it. Okay? In other words is อ่ะ แบบนี้ค่ะ สาม ประโยคนี้นะคะ จะอธิบายความเข้าใจของคุณกับของฝรั่งให้ตรงกันมากขึ้นค่ะ ทีนี้มาฝึกอ่านพร้อมกันค่ะ อันที่หนึ่ง No, that's not what I'm trying to say. คำว่า trying to นะคะ เวลาที่ฝรั่งพูดเร็วเนี่ย มันจะเกิดการตัดนะคะ ตัดทอน เสียงมันจะเหลือแค่นี้ค่ะ I'm trying to I'm trying to say trying to อ่ะ trying to มาจากไหน มาจากการที่ว่าเขาขี้เกียจหายใจขึ้น ตอนที่เขาพูดคำว่า to นะคะ เพราะว่า to เนี่ยลมเยอะ to to เห็นไหมลมเยอะ ดังนั้นเวลาพูดเร็วนะคะ จะถูกตัด อ่า เหลือแค่ trying to trying to แล้วก็บวก say ได้เลยนะ trying to ก็มาจาก trying to. No, that's not what I'm trying to say.
No, that's not what I'm trying to say. Trying to say, trying to say, trying to say. No, that's not what I'm trying to say. No, that's not what I'm trying to say. Trying to say, trying to say มาจาก trying to say นะคะ คุณอย่า expect ว่าเขาจะพูดชัดทุกคำนะคะ เขาพูดชัดไม่ทุกคำค่ะ ต่อไป What I mean is นะคะ ง่ายๆ ง่ายใช่ไหม ทีนี้คุณต้องลองเชื่อมเสียงดูนะคะ What I กับ mean is เนี่ย มีการเชื่อมเสียง what บวก I เป็น what I แต่ตัวไทยมันเป็นเสียงเถอะ ฝรั่งก็เลยจะไม่พูดชัดอีกครั้งนะคะ เขาจะกลายเป็นว่าใดนะ เป็นดอเด็ก ว่าได้ แล้วก็ mean เนี่ย ลงท้ายด้วยเสียงนอหนู mean บวก is เป็น mean is what I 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 กับ mean is ถ้าคุณไม่รู้มาก่อน คุณก็จะไม่รู้ว่ามันมาจาก what I mean is what I mean is what I mean is เห็นไหม what I mean is มันเป็นเสียงอื่นแล้ว มันเกิดการเชื่อมเสียงนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ in other words is in other words this เชื่อมเสียงด้วย in other words this in other words this in other words this อ่าการเชื่อมเสียงนะคะ เกิดขึ้นตลอดเวลา ทุกครั้งที่ฝรั่งพูด เขาจะพูดไม่ชัดทุกคำค่ะ ยกเว้นว่าเขาจะอ่านให้คุณฟังอย่างตั้งใจ เขาจะพูดชัด โอเคนะ ดังนั้นนะคะ ฝึกเชื่อมเสียง ฝึกฟังนะคะ เสียงใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วก็เข้าใจนะคะว่ามันไม่ใช่ภาษาไทย โอเคไหม มันเป็นอีกภาษาหนึ่ง มันมีอีกลักษณะภาษาหนึ่ง แล้วคุณก็สามารถปรับแล้วก็ยอมรับแล้วก็ฝึกต่อไปค่ะ ถ้ามีคนทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกัน แล้วเรามาพบกันในวิดีโอต่อไป ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตาม แล้วก็ขอให้มีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะเก็บหมายว่า แกช่วงทำไม วัดใน <laughs> เอาใหม่